กลับมาอยู่ในเกม Battle Cat เนาะมาเคลียร์ด่านโคลอสเซียมกันดีกว่า ไหนมาดูซิว่ารอบนี้เป็นยังไง มันบอกว่าเราใช้ unit ทุกตัวเนี่ยจะราคาแค่ 10 บาทเนาะเดี๋ยวลองไปเล่นดู แล้วก็วันนี้ผมจะมาอัปเกรดเจ้าน้องจิงจอกด้วยมาขออัปเกรดหน่อยละกันเนาะร่าง4ในซีว่าจะเป็นยังไง กินของแพงกันนะเนี่ย อย่างอื่นก็มีเยอะแยะไม่กิน ถ้ากินผลทองจะไม่ว่าเลยกินเมล็ดทองเนี่ย โอเคร่าง4มาเป็นที่เรียบร้อยร่าง ultra เนาะคอยดูหน่อยว่าน้องทำอะไรได้ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเพิ่มอะไรมาเลยแฮะ ที่เห็นต่างก็น่าจะเป็นตีปาดเนาะแล้วก็มี debuff 3อย่าง ปกติร่างแรกมีแค่อย่างเดียวร่าง2ก็มีอย่างเดียวร่าง3มี2อย่างเนาะส่วนร่าง4น่าจะเอาผักออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นเก่งกลับมาแทน แล้วก็เปิดมาที่รอบที่1เนาะบ้านมันแบบเลือดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเลือดเป็นล้านเลย ส่วนแมวผมก็ราคา10 บาทเนาะแต่ความเร็วก็เท่าเดิมไม่ต่างอะไรมากไปน้องเจ้าแมวพูดยิงโอเคยิงไก่ละมั้งไม่รู้เหมือนกันอะตัวมันก็เก่งอยู่อ่ะตามด้วยคอสโมเนาะคอสโมนี่ตัวเก่งเลยเจ้าแมวเต่าไปขวางให้หน่อยนั่นแหละดีมากดีมากจัดการเจ้าไฮยีน่าได้ก็น่าจะเคลียร์ละโอเคน่าจะจบละถ้ามันจะบอกว่าถ้ามันไม่มีบอสก็ชิวๆแต่มันมีบอสได้แหละมีเจ้าหมูป่าแล้วก็ปลาหมึกปะปลาหมึกเทพนี่ตัวปัญหาเลยมันตีแรงนะปืน stun ไปก่อนอยู่ดีโอเคบาฮามุดได้ตีฟรีคอสโมตีโดนมาเพื่อนโอเคคอสโมตีโดนที่เหลือแค่เคลียร์เนาะจบแล้วที่เหลือแค่จบบ้านแล้วตอนเนี้ยไอ้น้องแมวพูดนี่ก็โหดอยู่นะโอ้โหพี่ชายพี่ไม่เลิกไม่ลาจริงๆรอบนี้เอาตัวเทพมาเต็มเลยแฮะนึกว่าจะจบแล้วแต่ไม่เป็นไรตัวเทพคอสโมชนะทางปะใช่คอสโมชนะทางเร็วคอสโมถ้าคอสโมได้ตีก็ชนะตี โดนมาดีโดนมาดีโดนมาดีอยู่เวลารัวๆไปไม่ค่อยมีตัวเคลียร์เทพด้วยแฮะมีแค่คอสโมอะแต่ว่ากว่าคอสโมจะตีก็ ใช้เวลาสักพักอยู่ บึมหน้ามันไปเยี่ยมยอดอะที่เหลือแค่นั้นจะไปจบบ้านจริงๆละ ปืน stun ไปไม่ต้องมายุ่งจบเลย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 จะได้ไปด่านต่อไปเนาะด่านแรกก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่เพราะว่าเอาร่างสี่มาเล่นนะจริงๆร่างสี่บางตัวมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอก แล้วก็มาต่อที่รอบที่2เนาะด่านนี้มันดีตรงที่เราสามารถปล่อยแมวที่แบบราคาสูงๆได้รัวๆอย่างเช่นไอ้เจ้าไซบอกเนี่ยปกติมันแบบกินตังเยอะมากอะแต่ตอนนี้ปล่อยได้รัวๆเลยของจริงโอเคเจอตัวเหล็กอ่ะผมเอาเจ้าจุลศิษย์มาด้วยเนาะตอนแรกเข้ามาดูแล้วแหละมันเห็นเป็นตัวเหล็กก็เลยเปลี่ยนไปก่อนพอปล่อยไซบอกได้รัวๆแล้วแบบฟินแปลกๆแฮะตังนี่แทบไม่ลดเลย จริงๆเอาไอ้นั่นมาก็น่าจะใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย CPU ใช่ CPU น่าจะใช้ได้ดีเลยแหละด่านเนี้ยได้อยู่โอ้โห มีตัวอะไรไม่มีเผื่อปล่อยบาฮามุดมาอีก สตันไม่ทันอุ้ยแล้วมันแรงซะด้วยดิบาฮามุดผมตายในรอบเดียวเลยไอ้บ้า บึ้มไปคอสโม บึ้มหน้ามันไปดีมากดีมากดีมากคอสโมเองเข้าไปใกล้เกินไปหรือเปล่าพี่ชายดีนะไอ้เจ้า มันเป็นนกอะไรนะคือนกอะไรนะนกเงือกปะ นกเงือกมันตีไม่ค่อยไกลเท่าไหร่อ่ะตายยังโอเคเรียบร้อยไปเกิดนกเงือกหวังว่าจะไม่มีตัวอะไรแปลกๆออกมาเนาะ โอ้โหพูดไม่ทันขาดคำรู้สึกว่าด่านนี้จะบึ้มบอสมา2รอบปะไม่ชอบเลยแต่ถ้ามันมีรอบ3รอบ4นี่ไม่ใช่ละเสียดายอย่างเดียวอะแมวอูเบอร์ผมมันน่าจะรีเร็วกว่านี้ไม่งั้นแบบฟินแล้วเนี่ย โอเค เร็วขี้ใส่มันปืน stun ไปก่อนหยุดดิหยุดโดนตัวอะไรอ่ะอย่างน้อยก็หยุดโดนหมาเนาะคอสโมเร็วเร็วเร็วเลยพี่ง้างง้างแล้วก็ต่อยไปเร็วๆเลยจัดเลยเบิ่มหน้ามันไปคอสโม เยี่ยมยอดที่เหลือแค่จบบ้านถ้าเคลียร์เจ้า ไอ้แรดบ้านนี้ได้ก็จบได้แล้วเนี่ยแต่รู้สึกว่าตัวจะไม่ขี้เลยให้แมวผมเนี่ยโอเค สวยได้อยู่บึ้มหน้าไปคอสโมโอเคที่เหลือแค่จบบ้านเนาะอ่ะไปด่านต่อไปเนาะ แล้วก็มาต่อที่รอบที่3เนาะรอบนี้เจอเป็นเจ้า จินโซเอเลี่ยนเนาะงั้นเอาแคนแคนไปก่อนเลยไปเคลียร์ให้หน่อย จัดการเลยแคนแคนจริงๆด่านนี้ไม่ต้องอัพเป่าตังก็ได้มั้ง โอเคได้อยู่แหละเจ้า ซูชิไปจัดการให้หน่อยโอ้ยไม่ไหวแน่เลยไซบอกโดน wave รัวๆเลยเนี่ยเจ้าคอสโมไปแล้วก็น้องแมวพูดอ่ะประมาณนี้น่าจะเคลียร์ได้อยู่มั้งไซบอกตัวเดียวก็แบบ damage ลดเหลือแล้วใช่หรือเปล่านะบอสเป็นตัวอะไรโอ้รอบนี้บอสเป็นเจ้าอากุเนาะไหวอยู่มั้งถ้าคอสโมได้ตีฟรีก็ไหวอยู่แหละ ปืน stun ไปก่อนดินั่นแหละเยี่ยมยอด ดีนะเอาน้องแมวพูดมาน้องแมวพูดนี่จัดการพวกเอเลี่ยนกับพวกสีแดงได้แบบชิวๆเลย ตีไปตีไปตีไปน้องแมวพูดนั่นแหละโดนลด damage โดน slow ด้วยของจริงเก่งเหมือนกันนะเนี่ยน้องแมวพูดเนี่ย ตีไปรัวๆตีไปรัวๆเดี๋ยวเอาบามุดออกแล้วกันเนาะเดี๋ยวเอาตัวแบบแรงๆมาแล้วกันบึ้มหน้าไปคอสโมดีมากโอ้โห ตัวสีขาวเลยไม่ได้เตรียมตัวสู้มาด้วยดิ ไม่เป็นไรมั้งราคาแมวมันไม่ได้สูงขนาดนั้นน่ะแต่ติดปัญหาตรงที่ต้องกดปล่อยรัวๆนี่แหละตีจนกว่าจะชนะเจ้าช้างไงแค่นั้นแหละปืน stun ก็ทำอะไรมันไม่ได้ช้างมากเนี่ยไป stun ไป ไม่หยุดด้วยเดี๋ยวให้คอสโมตีไปรัวๆหมายถึงตีบ้านมันนะไม่ต้องตีช้างอ่ะไหวอยู่ไหวอยู่อย่างน้อยเจ้าช้างนี่ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเนาะเจ้าบาวุธไปเคลียร์หน่อยเร็วบึ้ม ต่อยไม่โดนด้วยไอ้บ้าเอ้ยโดนตีอีกโอ้เรียบร้อยโอ้เรียบร้อยบามุดผมไม่ต้องเล่น <laughs> โถวะเอาบามุดมาก็ไม่ได้เล่นในเปลี่ยนเป็นตัวอื่นดีกว่าเอาใครมาดีอะลาชวอตดีไหมลาชวอตเอามาก็ไม่น่าได้เล่นอะมันตีช้าโอเคมัวแต่พูดเจ้าช้างไปเกิดเนาะที่เหลือแค่ไปจบบ้านครับเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยเนาะแล้วก็มาต่อที่รอบที่4เนาะจัดการเจ้า หมูมีแต่หมูแค่ด่านนี้หมูเต็มไปหมด โอเคลาชวอตไม่ได้บึ้มด้วย <laughs> บ้าเอ้ยเฮ้ยแต่ลาชวอตรีเร็วอยู่วะน่าจะได้ปล่อยลาชวอตได้หลายหลายรอบนะเนี่ย มีแต่หมูจริงๆนะเนี่ยด่านเนี่ยมันไม่มีตัวอื่นจะปล่อยแล้วหรือไงวะรอบนี้มีเจ้านกกระจอกเทศที่เป็นเอเลี่ยนด้วยเนาะปกติไม่ค่อยเจอเลยมันเพิ่งมาแหละไอ้นกกระจอกเทศเนี่ย โอ้ยคอสโมกระเด็นหนึ่งรอบโดนอะไรอะโดน wave ใครอะเมื่อกี้น่าจะเป็น wave เจ้าหมูป่าไม่ใช่หมูป่าดิเจ้าหมูปะ ลาชวอตบึ้มหน้ามันบึ้ม ตีโดนหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยใคร buff damage อะน่าจะลาชวอตปะตีไปลาชวอตไม่ได้ตีแน่เลยโอเคน่าจะจบแล้วลาชวอตผมเนี่ย ได้ตีปะ มันตีโดนไข่หรือยังในลาชบอลเนี่ยอ่ะไปเพิ่มอีกหนึ่งเนาะตัวยังใหญ่เลย อ่ะตัวยังใหญ่แต่ตีไม่โดนก็เท่านั้นปะ damage เยอะตีไม่โดนก็เท่านั้นแหละ โอเคเรียบร้อยไปเกิด <laughs> มีไอ้ม้าสีแดงม้าไฟด้วยบ้าเอ้ยลุงนี้เอาตัวที่แบบกัน wave มาก็ดีจำไว้นะว่าด่าน3ด่าน4มันมี wave เยอะต้องเอาตัวกัน wave มาหน่อยละ เยี่ยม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 แต่มันยังไม่ตายแฮะไอ้หมาบ้านี่อึดเหมือนกันนะเนี่ย เน้นซูชิไปเลยละกันนะซูชิน่าจะช่วยได้เยอะอยู่อึดเหมือนกันนะเนี่ยไอ้หมาเนี่ยปืน stun ไปโอเคมันไปเกิดละ stun อะไรก็ไม่รู้ปืน stun ผมเนี่ยจบเป็นที่เรียบร้อยเนาะไปด่านต่อไป แล้วก็มาต่อที่รอบที่5เนาะรอบนี้ผมเอา carry มาเลยแล้วกันเนาะจะได้แบบช่วยจัดการหน่อยอย่าพึ่ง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 ขอโอกาสขอโอกาสพี่ชายขอโอกาส carry ไปเผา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 ให้หน่อยเร็วนั่นแหละดีมากไม่มีโอกาสให้ผมเลย กลับมาใหม่อีกหนึ่งรอบนะเดี๋ยวรอบนี้โดนแน่รอบนี้โดนแน่รอบนี้โดนแน่รอบนี้จัดจริงให้ auto จัดการเองเลยแล้วกันเผาไป carry เผาไม่โดดด้วย carry ผมโอ้โหยังซวยเลยอ่ะได้อยู่รอบนี้เอามังกรถ่านบาเบลมาเนาะน่าจะไหวแหละมาเปิดมาด้วยเจ้านกกระจอกเทศที่เป็น relic เนาะโอเคดันไปเผาไป carry ดีมากดีมากอย่าให้ถึงตัวนะถึงตัวได้คือจบไอ้เจ้า ตัวอะไรนะนกฮูกปะ ถ้าถึงตัวได้คือจบครับนกฮูกอะไม่ยากหรอกถึงหน้าบ้านแล้วเนี่ย ออกมาดิโดน slow ไปแล้วจิ้มไปซอนกิได้อยู่รีบเคลียร์รีบเคลียร์รีบเคลียร์ปืน stun ไปดิอยู่ดิอย่าให้มันจัดการอย่าให้มันพ่น เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยทำอะไรไม่ได้แล้วเจ้านกฮูกไปเกิดที่เหลือแค่จบบ้านเนาะเคลียร์อย่างไวเลยถ้าเอาตัวแบบชนะทางมาก็จบแล้วแบบชิวๆเลยอะ จบเป็นที่เรียบร้อยเนาะได้มา30กระป๋องแมวเดี๋ยวผมขอไปเคลียร์มงกุฎที่2แป๊บหนึ่งเนาะ แล้วก็มาปิดท้ายกันที่ด่านสุดท้ายเนาะเคลียร์ wave นี้ได้รอบต่อไปก็จะเจอบอสแล้วปะ ไหวอยู่ละมั้งไหวอยู่ละมั้งถ้าเคลียร์เจ้ากอริลลาได้ก็น่าจะไหวอยู่แหละแต่ว่าเหมือนจะเคลียร์ไม่ได้ไงก็ไม่รู้ไหวไหมมังกรถ่านบาเบลตีรัวๆไป โอเคถ้ามังกรถ่านบาเบลผมได้ตีรัวๆก็ชนะ ถ้ามังกรถ่านบาเบลผมไม่ได้ตีรัวๆก็แพ้โอเคถ้าคอสโมได้ตีฟรีนะสวยคอสโมได้ตีไม่ได้พี่ชายเหมือนจะไม่ได้ตีเองก็ไม่รู้โอ้แย่แล้วน่าจะโดน wave โอ้เรียบร้อยคอสโมผมโดนอะไรก็ไม่รู้ ทำไมเพิ่งปล่อยปืน stun ไม่ละพี่ชายอย่างน้อยมังกรถ่านบาเบลผมก็มาเนาะดอกละแสน โดนหรือไม่โดนถ้าเคลียร์เจ้ากอริลลาได้สวยไม่ใช่กอริลลานั่นมันเจ้าไก่งวง โดนทีละแสนโดนทีละแสนแต่ว่าเหมือนจะไม่รับ damage ยังไงก็ไม่รู้ไอ้กอริลลาบ้านี้ มันโดน damage หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยพี่ชาย slow อะไร stun อะไรวะเนี่ย stun ไม่โดนกอริลลาด้วย stun โดนแต่นกฮูกอ่ะไม่เป็นไรก็ดีอยู่มั้งเรียบร้อยมังกรถ่านบาเบลผมไปเกิดเมื่อไหร่มันจะตายในกอริลลาเนี่ยอื่นกันนะเนี่ย โดนไหม ไม่ไหวแฮะโอเคกอริลลาไปเกิด ที่เหลือก็แค่เคลียร์นกฮูกเนาะนกฮูกนี่ไม่ยากแล้วถ้าไม่มีกอริลลาจบเลยจบเลยจบเลยโดดไปดีโดดไปดีคอสโมมาละคอสโมปล่อยมาก็เท่านั้นแหละไม่ได้ต่อยหรอกเรียบร้อยเรียบร้อยเกินระยะ ต่อยไม่โดนจริงๆด้วย แล้วก็วิ่งมาโดนมันตีฟรี หัวจะปวด จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วมั้งน่าจะจบแล้วแหละ ไม่น่าจะมีบอสมาเพิ่มแล้วปะโอเค จบเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ได้มา 30 กระป๋องแมวครับ รางวัลของโคลอสเซียมก็น่าจะเหมือนเดิมเนาะ ตัวแรก3ใบตาแมวมืด1แล้วก็ผนึกแพลทินัม2เนาะ เฮ้ย ผนึกแพลทินัมผมครบแล้วปะเอาไปสุ่มเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็ตู้ตาฟ้าก็ยังไม่ไปด้วย กดเลยกดเลยเผื่อได้ตัวตาฟ้ามา กดไป <laughs> ไปกดโดนอะไรวะเนี่ยอ่ะกดไป1ใบ ต้องมาแล้วว่าตัว Uber ต้องมาแล้วว่า ไม่ต้องตาฟ้าก็ได้ตอนเนี้ยอุ้ยเคได้อยู่ ได้ก็เย่แล้วตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้เลยไซคอบอะติดต่อกันไปเลย โอ้โหไม่ได้อะ แล้วก็อีก1ใบ โอเค อย่างน้อยก็ได้ ตัว Uber มา1ตัวเนาะ แล้วก็ตัว Uber จากตัวแพลทินัมกดไปเลย ถ้าไม่ใช่ตัวซ้ำจะดีใจมากซ้ำเรียบร้อย โคตรเกลือเลย โอเค คลิปนี้ผมขอจบแค่นี้แล้วกันครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ